สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนทฤษฎีดนตรีสากลตอนที่ 3 เรื่องเกี่ยวกับกุญแจประจำหลัก กุญแจประจำหลักเรียกอีกอย่างว่าเคลฟนะครับ เป็นเครื่องหมายกำหนดให้ตัวโน้ตที่บันทึกบนบรรทัด 5 เส้น มีระดับเสียงตามหลักเกณฑ์ของกุญแจประจำหลัก ชนิดนั้นๆ ที่นิยมใช้มีอยู่ 2 ชนิดนะครับ อันนี้คือลักษณะรูปร่างของกุญแจประจำหลักนะครับ ชนิดที่ 1 ก็คือกุญแจประจำหลักซอน เรียกว่า G clef หรือ Treble clef อันนี้นะครับ กุญแจซอนนะครับ เป็นเครื่องหมายประจำหลักที่ใช้กันมากสำหรับบันทึกระดับเสียงหรือเสียงร้องที่มีระดับเสียงกลางถึงสูง โดยทั่วไปเรียกว่ากุญแจซอนครับ กุญแจซอนนิยมบันทึกเสียงโน้ตที่มีระดับเสียงกลางถึงสูงนะครับ การเขียนกุญแจซอนบันทึกโดยหัวกุญแจให้คาบเส้นที่ 2 ตรงนี้นะครับ หัวกุญแจจะเริ่มตั้งแต่คาบเส้นที่ 2 ของบรรทัด 5 เส้น เพื่อบังคับให้ผู้อ่านอ่านระดับเสียงของตัวโน้ตที่มีหัวคาบเส้นบรรทัดที่ 2 นั้นว่าซอนหรือว่าโซนะครับ หรือตัว G นะครับ ทุกๆตัว ถ้าอ่านว่าซอนหรือโซ เรียกว่าการอ่านแบบโดตายตัว คือ fixed do และถ้าอ่านว่า G เรียกว่าการอ่านแบบโดเคลื่อนที่ movable do และใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในภาษาอังกฤษแทนเสียง มาดูกันก่อนนะครับ กุญแจซอนเริ่มที่เส้นที่ 2 นะครับ หัวเริ่มเส้นที่ 2 ตรงนี้ ซึ่งจะบังคับว่าโน้ตที่คาบอยู่เส้นที่ 2 ในกุญแจซอนนะครับ ทุกตัวเราจะอ่านว่าซอนหรือว่าโซนะครับ ว่าตัว G ซึ่งมีอักษรแทนดังนี้นะครับ ตัวอักษร ตัว C แทนเสียงโด ตัว D แทนเสียงเร ตัว E แทนเสียงมี ตัว F แทนเสียงฟา ตัว G แทนเสียงซอนหรือโซก็ได้นะครับ ตัว A แทนเสียงลา ตัว B แทนเสียงที ทีนี้ในการฝึกเริ่มต้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องฝึกท่องให้ได้ก่อนนะครับ ท่องเป็นเสียงโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ลา ที แต่ก็ต้องจำตัวอักษรให้ได้ว่า ตัว C คือเสียงโด ตัว D คือเสียงเร ไล่กันไปตามลำดับนะครับ ต้องฝึกท่องให้ได้ก่อน ตัวโน้ตในกุญแจประจำหลักซอลจะมีเสียง ต่างๆตามลำดับดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจว่า ตามที่กุญแจประจำหลักซอลนะครับกำหนดเริ่มตั้งแต่หัวของกุญแจซอลคาบเส้นที่2นะครับ เส้นที่2จะบังคับให้โน้ตเส้นที่2จะเป็นเสียงซอลหรือว่าตัว G นะครับตรงนี้ นะครับ จากนั้นเราก็จะไล่เสียงสูงต่ำกันไปตามลำดับ ดังนี้นะครับ เรามาดูที่ตัว G ตรงนี้ก่อน G สูงขึ้นนะครับ เป็นตำแหน่งช่องที่2จะเป็นเสียงลา เส้นที่3เป็นเสียงที ช่องที่4เป็นเสียงโด เส้นที่4เป็นเสียงเล ช่องที่4เป็นเสียงมี เส้นที่5เป็นเสียงฟา แล้วก็ข้างบน เส้นที่5นะครับเป็นเสียงซอนนะครับก็จะไล่เป็นซอนลาทีโดเลมีฟาซอน ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ต่อด้วยเส้นน้อยครับต่อไปไล่ต่ำลงมาจะเป็นซอนฟามีเลโดทีลาซอน อันนี้วิธีการ อ่านตัวโน้ตที่บันทึกในกุญแจประจำหลักซอนนะครับ ต่อไปกุญแจชนิดที่2ก็คือกุญแจประจำหลักฟา หรือเรียกว่า F clef หรือ bass clef นะครับ อันนี้ คือกุญแจฟาเป็นเครื่องหมายประจำหลักที่ใช้กันมากสำหรับบันทึกระดับเสียงที่เป็นเสียงร้องที่มีระดับเสียงต่ำ โดยทั่วไปเราเรียกว่ากุญแจฟา การเขียนหัวกุญแจ ฟานะครับให้คาบเส้นที่4เริ่มต้นที่เส้นที่4ตรงนี้นะครับเส้นที่4ของบรรทัด5เส้น ซึ่งจะแสดงว่าโน้ตทุกตัวที่คาบอยู่บนเส้นที่4ของบรรทัด5เส้น จะมีเสียงเดียวคือ F หรือว่าฟาดังนี้นะครับ เริ่มที่เส้นที่4โน้ตทุกตัวที่คาบอยู่ตรงนี้ต้องเป็นเสียงฟา หรือว่าตัว F นะครับ การอ่านถ้าเราอ่านเป็น อ่านว่าฟานะครับ เราจะเรียกว่าการอ่านแบบโดตายตัวหรือว่า fix do นะครับ และถ้าอ่านว่า F เรียกว่าการอ่านแบบโดเคลื่อนที่ movable do นะครับ ตัวโน้ตที่บันทึกอยู่ในกุญแจประจำหลักฟาจะมีเสียงต่างๆตามลำดับดังนี้ ก่อนอื่นเราต้องมาดู เริ่มต้นที่ เส้นที่4นะครับคือตัว F นะครับ ทีนี้เราก็ไล่ระดับเสียงตามลำดับนะครับไล่ขึ้นไล่ลงตามลำดับ F ก็ไปหา G ไปหา A ก็คือฟาซอนลาถ้าไล่ลงมาก็เป็น ฟามีเล โดทีลาซอนฟา ซึ่งในการ ศึกษาจะให้คล่องนะครับ เราต้องจำตัวโน้ตและเสียงให้ได้นะครับ ว่าตัว F คือเสียงอะไรนะครับ อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้คือกุญแจประจำหลักนะครับ สำหรับ ตอนที่ 3 นะครับ ก็ จะอธิบายกันเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปพบกันตอนที่ 4 ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ